วันนี้สิ่งที่เราจะ พูดคุยกันนะครับก็เรื่องแรกที่จะสื่อสารก็คือว่าหลังจากเรามี IPO แล้วในวันนี้นะครับก็ สิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องขอบคุณนะครับ Investor แล้วก็ Stakeholder ทุกท่านที่ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ในการที่จะ Subscribe ในส่วนของหุ้นของ SCGP นะครับด้วยเรียกว่าอย่างล้นหลามแล้วกันในช่วงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ Equity วันนี้ที่เราได้มาก็ประมาณสัก 45,000 ล้านนะครับซึ่งตรงเนี้ยจะเรียกว่าจะเป็น Unlock Growth หรือเพิ่มความสามารถในการเติบโตในอาเซียนของเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็น IPO ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ First Trading Day ก็วันพฤหัสที่ผ่านมา22ตุลาที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ ล่วงหน้ามา3วันแล้วนะครับ ก็ที่สำคัญคือวันนี้วันที่28ตุลาครับก็เราได้รับจดหมายจาก กลต.คือเดี๋ยวจะเข้า SCGP เข้าเป็น ในเซ็ต50นะครับเซ็ต50ก็คิดว่าวันนี้คง เข้าในส่วนของเซ็ต50นะครับแล้วก็ทาง SCG เองซึ่งเป็นบริษัทแม่ก็ถือหุ้น อยู่ตรงนี้ก็คือไม่ต่ำกว่า 70% อันนั้นเป็นสิ่งที่เรา commit ไว้นะครับถ้าดู detail นิดนึงเห็นว่า domestic retail สัก9 domestic institution ก็18 international institution ก็ประมาณสัก 3% ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับอื่นๆนะครับทีนี้ถ้ามาดูผลการดำเนินงานในส่วนของไตรมาส3แล้วกันนะครับก็มียอดขาย 23,000 ล้านนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ drop ลง 5% เทียบกับปีที่ผ่านมาก็โตขึ้น 8% ก็ถือว่าดีขึ้นหลังจากช่วงโควิดดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ EBITDA ก็ 4,121 ล้านก็ 4,000 กว่าล้านนะครับก็ต่ำปีละสัก 1% แล้วก็ดีกว่าปีที่แล้วเนี่ย 4% นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเปอร์เซ็นต์ margin นะก็ maintain ไว้ที่ 18% สามารถที่ maintain margin ได้ 18% นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นกำไรในส่วนของไตรมาสที่3นี้นะครับก็กำไร 1,300 ล้านนะกำไรนี้เราเป็นกำไร after tax แล้วก็ไม่นับของ NCI ด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ทีนี้ถ้าดูก็จะ drop กว่าปีที่แล้ว 9% แล้วก็ drop กว่าปี Q ที่ผ่านมาอยู่ 30% ทีนี้ยังมีคำอธิบายข้างล่างนิดนึงครับเป็นสิ่งที่ว่าเป็น point ที่สำคัญก็คือเหมือน Q ที่แล้วที่เราบอกคือ Q2 กำไรเยอะเพราะว่าเรามีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีเรื่อง change tax law ที่ประเทศอินโดนีเซียอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันใน quarter 3นี้เรามีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับถ้าตัดรายการพวกนั้นออกไปเห็นว่ากำไรของ Q3 นี่ประมาณสัก 1,600 ก็อยู่ใน range ประมาณ 1,600 1,700 1,500 ช่วงนี้ก็ถืออยู่ในเราเรียกว่าค่อนข้างจะ stable นะครับ profit margin ก็ 6% อันนั้นเป็นในส่วนของรายไตรมาสนะครับถ้าดู revenue ในรอบ9เดือนที่ผ่านมาดู9เดือนนะก็เห็นว่า ยอดขายทั้งหมดเนี่ย 69,000 ล้านครับ 69,000 ล้าน ก็ เมืองไทย ยอดขาย 52% ของยอดของเมืองไทยที่เหลือก็จะเป็นต่างประเทศนะครับแต่ว่าถ้าดูตรงนี้จะมีเรื่องส่งออกนะ 17% บวก2ก็คือส่งออกไป 2% ในนอกอาเซียนแล้วก็ 17% เป็น rest of the world คือส่งออกรวมกัน2ตัวนี้ก็คือ 19% ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากตลาด domestic เนื่องจากโควิดในอาเซียนมัน drop ลงมันเลยส่งออกได้อันนี้เป็นในส่วนของยอดขายนะครับทีนี้ถ้าเทียบกราฟวงกลมตรงกลางเป็นในส่วนของแต่ละ chain business chain ก็ integrated packaging chain เนี่ยก็วันนี้ก็ 85% นะครับส่วนอีก 15% ก็จะเป็นของ flight bus chain นะครับอันนี้ก็จะเป็น2ส่วนที่ business chain ที่เรามีอยู่ ถ้าแตกยอดออกมาอีกนิดนึงก็คือเป็น integrated packaging chain ที่ 85% ถ้าคิดเป็น 100% เห็นว่า 69% ของ integrated packaging chain เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ consumer goods อันนั้นก็เป็นไปตาม direction ที่เราวางไว้คือเราจะทำในส่วนของที่เรียกว่าเป็น consumer link ในส่วนของสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ consumer เพราะว่าเราคิดว่าตรงนี้มัน resilience to pandemic และ crisis มากขึ้นนะครับก็ถ้าดูไส้ในที่ 69% นี่มี food beverage มี consumer goods FMCG fast moving consumer goods นะครับแล้วก็มี electric แล้วก็ electronics and compliance ทั้งหลายแหล่นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ 69% 30% ก็จะเป็นในของส่วนของ other industry เช่น automotive นะครับ lube oil ceramics หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวกับที่เราเรียกว่าเป็น industrial packaging รวมกันก็เป็น 100% ในส่วนของ integrated packaging chain นะครับภาพรวม 9 เดือนที่เห็นนะครับก็เห็นว่ายอดขายที่บอกมี 69,000 ล้านนะครับก็โตจากปีที่แล้วเนี่ย 5% ก็ถือว่า solid growth ในสถานะที่มี โควิดระบาดในอาเซียนรอบประเทศเมืองไทยนี่นะครับ EBITDA ก็วันนี้ 9 เดือนก็ 13,000 ล้านนะฮะปีที่แล้ว 11,000 ล้านก็เติบโตมา 16% ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับในขณะเดียวกัน EBITDA margin เป็นส่วนที่สำคัญก็คือ 9 เดือนปีที่แล้วนี่17ปีนี้ 9 เดือนมาเนี่ย EBITDA margin เนี่ย 19% ก็ถือว่าจะ maintain margin ได้แปลว่าอะไรแปลว่า value ที่เราทำในเรื่องของ packaging solutions ในเรื่องของ consumer link เนี่ย มันส่งผลรวมถึง R&D ที่เรา มีมานำเสนอด้วยนะครับ ส่วนทางขวามือก็จะเป็นในส่วนของกำไรนะครับ 9 เดือนที่ผ่านมากำไรก็ 4,900 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว 9 เดือนที่ผ่านมาก็ 9 เดือนปีแล้วนี่ก็ 4,000 ล้านก็เติบโต 22% ก็ถือว่าเติบโตที่สูงมากในสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ profit margin นะครับถ้าดูมุมตรงวงรีสีส้มที่มีตัวเลข 8 ก็คือ profit margin 8% ก็ถือว่า maintain profit margin ได้ดีมากๆนะครับ ครับก็อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ performance หมดคร่าวๆนะครับเนี่ยเป็น quarter แล้วก็เห็นในทั้งหมด 9 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่า Strategy ที่เราวางไว้ Vision ที่เราวางไว้หรือ Business Model ที่เรา วางไว้คือเป็น เรื่องการขยายในแนวกว้างแล้วก็มีทั้งเชิงลึกด้วยก็จะเพิ่ม strength ตรงนี้ได้และที่สำคัญคือมันสามารถตอบโจทย์เรื่องการเติบโตในอาเซียนของเราได้ต่อไปด้วยครับ
เราเติบโตขึ้น 22% เนี่ยใน 9 เดือนที่ผ่านมาภายใต้เรียกว่าปัจจัย ที่ต้องถือว่ายังผันผวนนะและมีความไม่แน่นอนอยู่เนี่ยก็ต้องถือว่าในแง่ผู้บริหารผมคิดว่าเราก็ถือว่าเราพอใจกับตรงนี้นะฮะจริงๆถ้าดูปัจจัยพื้นฐานก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เราเล่าในแง่ภาคที่เป็นเกี่ยวกับตลาดผู้บริโภคอันนี้จริงๆเราก็ยังเห็นการเติบโตนะครับแต่โอเคพวกสินค้าคงทนนะฮะพวกที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็อาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวมากนักแต่เราก็เห็นสัญญาณในบางส่วนที่ดีขึ้นนะแต่นั่นก็ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องของ อดีตใน 9 เดือนที่ผ่านมานะเดี๋ยวที่ผมจะอยากมาเล่าต่อน่าจะเป็นเรื่องเรียกว่าอนาคตแล้วกันนะครับว่าจริงๆเราเข้าตลาดเราได้เงินจาก IPO มาเนี่ยจริงๆเราจะไปจัดการยังไงต่อนะครับเพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจเราเนี่ยยังเติบโตแล้วก็ตอบสนองตลาดหรือลูกค้าที่เรายังเชื่อว่าในภาพรวมในระยะยาวยังเติบโตนะต่อไป นี้เพราะฉะนั้นก็คงตั้งต้นจากเรื่องงบการเงินก่อน นะครับก็เอาตัวเลขมาให้ทางสื่อมวลชนดูว่าโอเคก่อนที่เราจะได้เงินจาก IPO เนี่ยนะครับถ้าพูดในแง่อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน นะครับซึ่งเข้าใจว่าคราวที่แล้วที่เราเจอกันที่ตลาดหลักทรัพย์ก็มีคำถามนี้นะก็ทำมาเป็นกราฟให้เห็นกันเลยนะฮะว่าจริงๆก็หนี้เนี่ยเรามีอยู่ 58,000 ล้าน นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วเราได้มีการหลังจากได้เงินจาก IPO มาเราได้มีการคืนหนี้ไปบางส่วน นะครับ 13,000 ล้านงั้นตอนนี้หนี้เราเนี่ยหนี้รวมทั้งกลุ่มเนี่ยนะอยู่ที่ 45,000 ล้าน นะครับถ้ามองเป็นอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยก็อยู่ที่ 0.4 เท่า นะครับในแง่ของถ้ามองเป็นที่เขาเรียก net debt นะก็คือตัวหนี้สินแล้วก็หักด้วย cash ออกนะเพราะตอนนี้เรามีเงินสดอยู่ในมือค่อนข้างเยอะ นะครับเรามีเงินสดอยู่ในมือก็ต้องเรียกว่าเกือบ 40,000 ล้าน นะครับถ้าพูดณปัจจุบันเลยนะอันนี้ตัวเลขอาจจะมีตัวเลขของสิ้นไตรมาสที่แล้วด้วยนะครับก็อย่างนี้ว่าจริงๆตอนนี้ตัวหนี้สินที่หัก กระแสเงินสดที่เรามีในมือเนี่ยก็จริงๆต้องถือว่าต่ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ net debt ที่เขาเรียกเทียบต่อ EBITDA เนี่ยก็อยู่ที่ 0.4 เท่านะลงมาจาก 3 เท่า นะตรงนี้ก็เป็นตัวบอกว่าจริงๆบริษัทเนี่ย มีงบการเงินที่แข็งแกร่ง นะครับเพราะฉะนั้นจริงโอกาสในอนาคตนะครับที่เดี๋ยวจะมีการลงทุนที่ผมจะมาอัปเดตทางพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยก็คงจะเห็นว่าตรงนั้นคงไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของกระแสเงินสดเรื่องของเรียกว่าหนี้สินต่อทุนนะครับเพราะตอนนี้เรามีฐานะการเงินที่เรียกว่ามั่นคงโครงการที่จะถือว่ามาอัปเดตนะครับก็คงเรื่องแรกอย่างที่ทุกท่านทราบนะว่าเรามี4โครงการนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับที่เคยเล่าไว้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินลงทุน 8,200 ล้านนะครับจริงๆโครงการหนึ่งเสร็จแล้วนะถ้าผมเริ่มจากข้างล่างนะครับก็คือตัวที่เป็นบรรจุภัณฑ์เรียกว่าพวกแบบอ่อนตัวเป็นโพลิเมอร์แบบอ่อนตัว นะครับที่นึกออกไปใส่ snack อย่างเงี้ยนะฮะถุงกาแฟแล้วก็พวกเรียกว่าเครื่องใช้ แชมพูอะไรภายในบ้านแบบ refill อะไรพวกนี้นะฮะถ้าแบบนี้ก็คือที่เวียดนามเนี่ยเราขยายรายที่2นะครับเสร็จไปละสตาร์ทอัพละ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าจบไป1โครงการ นะครับอีก3โครงการนะฮะก็ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างนะฮะก็เรียกว่าจะทยอยเสร็จเรียกว่าไตรมาสละ1โครงการแล้วกันนะเอาง่ายๆก็เริ่มแต่ที่อินโดนีเซียนะครับหลังจากเราไล่เรียกว่าควบรวมกิจการกับฟาจานะครับเราก็ขยายตัวที่เรียกว่า ฟาจาเขาอยู่ฝั่งเรียกว่า อะไรตะวันตกนะครับทางตะวันตกของเกาะชวานะฮะอันนี้เป็นโรงงาน2อยู่ทางตะวันออกนะครับซึ่งเราก็มีตลาดอยู่แล้วนะอันนี้ก็จะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาอีกเรียกว่า 20% นะครับนี้ก็เดี๋ยวคงจะเสร็จตามตัวเลขนี้นะครับประมาณไตรมาส2ปีหน้านะครับมีที่ตามมาด้วยที่ฟิลิปปินส์นะครับขยายกำลังการผลิตของกระดาษบรรจุภัณฑ์อีกเท่าตัว นะครับแล้วก็ตามมาด้วยของบรรจุภัณฑ์โพลิเมอร์นะครับแบบอ่อนตัวลงที่2เหมือนกันนะครับก็ในไตรมาสที่3ปีหน้า นะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าทั้งหมดนี้เสร็จ นะฮะทั้งหมดนี้เสร็จก็คือจะเสร็จพร้อมเสร็จทุกโรงนะครับเดินกำลังผลิตเต็มที่สมมติตีซะว่าปลายปีหน้านะหรือต้นปี 2022 เนี่ยอันเนี้ยก็คือบริษัทจะมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับก็ประมาณสัก 9,000 ล้าน นะครับแต่ปีหน้ายังไม่ถึง 9,000 ล้านนะครับ เพราะมันค่อยๆเสร็จนะแต่เป็นว่าถ้าเสร็จหมด4โครงการที่ผมว่าเนี่ยนะครับนี่ก็คือยอดขาย 9,000 ล้านนะที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เดินเต็มทุกเรื่องนะก็คือเรียกว่าต้นปี 2022 นะครับหรือปลายปีหน้านี่ก็คือการขยายเนื่องจากเพราะลูกค้าเราโต นะครับใน4โครงการที่ว่านี้แล้วก็มีการที่เรามองเห็นโอกาสทางธุรกิจนะฮะการที่จะขยายไปตอบสนองลูกค้าในภูมิภาคเนี่ยนะก็อย่างที่ทราบจากข่าวที่เราแจ้งก่อนหน้านี้นะครับก็คือมีการที่เรียกว่าควบรวมกิจการกับต้องเรียกว่าเป็นบรรจุภัณฑ์กระดาษนะครับของบรรจุภัณฑ์โพลิเมอร์นะอันนี้คือกระดาษอันนี้ง่ายๆคือกล่องลูกฟูกแล้วก็กล่องพิมพ์สี นะครับกล่องที่พิมพ์สีสวยๆที่เราเห็นอยู่บน shelf ที่เป็นกระดาษเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ผลิต บรรจุภัณฑ์กระดาษ นะครับกล่องลูกฟูกแล้วกันผมใช้คำว่ากล่องง่ายๆเนี่ยกล่องกระดาษในอินโดอันดับต้นๆนะครับลูกค้าเขาก็จะเป็นพวกที่เป็น MNC ที่เรารู้จักนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่คิดว่าทุกท่านรู้จักนะครับเป็นบริษัทข้ามชาติที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมพวกคอน sumer ผู้บริโภคเนี่ยทั้งนั้นหรือพวกที่เป็น brand owner นะฮะดังๆในเวียดนาม นะครับอันนี้ก็คือทางโซวีเนี่ยเป็นผู้ผลิตเป็นผู้จัดจำหน่ายนะฮะพวกกล่องให้บรรจุภัณฑ์ให้เขานะครับเพราะฉะนั้นการที่ตอนนี้เราก็เจรจามาถึงขั้นที่จริงๆต้องถือว่าลงตัวเกือบหมดละ นะครับเพียงแต่ว่าที่อาจจะยังไม่ได้มีรายละเอียดของเรื่องเงินลงทุนเนี่ยมันเหลืออยู่ขั้นตอนสุดท้ายนิดนึง นะครับที่เขาเรียกว่าอาจจะการนับสินค้าคงคลัง นะครับก่อนที่ขั้นตอนสุดท้ายที่เรียกว่าจะ เรียกว่าปิด closing กันนะครับแล้วเนื่องจากเขาเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ นะครับหลังจากเราปิดตรงนี้แล้วเราต้องยื่นแจ้งตลาดใช้เวลาสักเดือนหนึ่ง นะครับเพื่อให้ทางตลาดหลักทรัพย์ที่เวียดนามเนี่ยก็เรียกว่าอนุมัติ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆข้อมูลทั้งหมดในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดเผยนะครับแล้วก็ซึ่งเราก็คิดว่าเราจะ เรียกว่าควบรวมบริษัทนี้เข้ามาในปลายประมาณเดือนธันวาคม นะครับและตรงนั้นเดี๋ยวก็คงจะมีตัวเลขเรื่องเงินลงทุนเรื่องรายละเอียดเรื่องเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นแจ้งแต่ว่าเราก็ถือหุ้นเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเรียกว่าควบรวมกับโซวีเนี่ยจริงๆก็จะทำให้เราเป็นผู้ผลิตเรียกว่ากล่องบรรจุภัณฑ์อันดับต้นๆแล้วกันผมไม่พูดอันดับที่เท่าไหร่แล้วกันนะครับแต่เรียกว่าเป็นอันดับชั้นนำนะครับใน เวียดนามนะครับแล้วก็เราก็มีโรงกระดาษอยู่แล้วมันก็เพิ่มเรียกว่า ต้นน้ำปลายน้ำนะครับตรงนี้ก็ทำให้ธุรกิจเราในเวียดนามเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น นะนี่ยอดขายของโซวีเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 ล้านบาท นะครับโดยคร่าวๆนะจริงๆยอดขายเขาเป็นเวียดนามดองนะครับผมแปลงมาให้คร่าวๆนะครับก็กำลังผลิตเขาก็จะเพิ่มขึ้นจากที่เรามีอยู่เดิมที่เวียดนามก็ประมาณสัก 60% นะครับแต่นี้ถ้าให้เห็นภาพว่าแล้วธุรกิจเราในเวียดนามจะหน้าตาเป็นยังไงต้องบอกว่าตอนนี้ยอดขายเราของ SCGP ในเวียดนามเนี่ยประมาณ 10,000 ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราควบรวมกับโซวีปลายปีนี้นะครับหรือเรียกว่าเต็มปีต้นปีหน้าเนี่ยจาก 10,000 ล้านบาทก็จะกลายเป็น 12,000 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้น 20% ในเวียดนาม นะครับแล้วเราก็คิดว่ายังมีโอกาสทางธุรกิจที่จะเติบโตต่อไป แล้วแผนการลงทุนนะครับจะเป็นยังไงก็จริงๆที่เราได้ระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์นะครับจาก IPO เนี่ยได้มาประมาณ 40,000 กว่าล้าน นะครับเดี๋ยวตัวเลข แน่นอนต้องรออีกทีหนึ่งเพราะอย่างที่พี่ๆสื่อมวลชนทราบมันมีเรื่อง Green Shoe ใช่ไหมฮะที่เดี๋ยวต้องรอ30วันนะครับแต่ว่าโอเคคร่าวๆก็ 40,000 กว่าล้านเนี่ยก็ 60% นะครับเราคงใช้ในการขยายกิจการนะครับก็ถ้าเป็นตามที่เราแจ้งไว้ในหนังสือชี้ชวนก็ประมาณ 27,000 ล้าน นะครับอันที่ 23,000 ล้านเนี่ยก็คือที่ผมเรียนไปแล้วว่าใช้ในการ ลดหนี้สินนะครับไปละนะครับแล้วอาจจะเหลืออันที่3ก็บางส่วนก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนแต่จริงๆอย่างที่บอกเงินสุดท้ายเราต้องรอ Green Shoe 30 วันจบด้วย นะครับแต่นี้ทั้งนั้นถ้ามองเป็นงบลงทุนในปีนี้ซึ่งเรากำลังจะจบปีเนี่ยนะครับก็น่าอยู่ที่ประมาณ 12,000 ล้านนะครับอันนี้ถ้าจริงๆก็คือรวมเมื่อกี้โซวีที่ผมคิดว่าในปลายปีเราก็น่าจะจบกระบวนการนะครับในการควบรวมทั้งหมดนะครับ นั้นงบตรงนี้ก็จะทำให้อย่างที่ว่าในปีนี้ก็ที่พี่ชามว่าอย่างน้อยเราก็เติบโตเห็นขึ้นมานะฮะยอดขาย9เดือนก็ 5% กำไรก็เติบโต 20% นะครับส่วนปีหน้าก็คงเห็นว่าเรายังมีงบลงทุนที่มากขึ้นกว่านี้นะแต่อย่างที่พี่วิชาญเล่าคราวที่แล้วยังอยู่ในกระบวนการ ทำแผนงานสำหรับปีหน้านะครับแต่จริงที่เราเรียนได้ว่านอกจากโซวีเนี่ยจริงๆเราก็มี อีกเรียกว่า 2-3 ดีล นะครับที่พูดคุยอยู่แล้วกันแต่คงยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับก็คงเป็นดีลบรรจุภัณฑ์ที่อยู่ในภูมิภาคนะครับซึ่งเดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็คงทยอยที่จะเอารายละเอียดนะครับมาเล่าให้สื่อมวลชนฟังนะครับ
ชัดเจนในเรื่องของ growth แล้วก็การใช้ equity ที่เราได้จาก IPO ผมว่า คือ การที่มี IPO ทำให้เราสามารถ unlock growth ในอาเซียนได้ดีนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นสะพานแล้วกันผมไม่ใช่ว่าบันไดเป็นสะพานในการที่เติบโตให้มากขึ้นกว่าปัจจุบันนี้ได้นะครับ ทีนี้นอกจากในเรื่องของการเติบโตทางธุรกิจแล้ว ในแง่ของลูกค้าเราก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะฮะ อันอย่างที่เห็นในภาพนี้เราเรียกว่าเป็น Inspire Solution Studio นะหรือเราเรียกว่าเป็น Customer Solution แล้วกัน อันนี้ตั้งอยู่ที่โรงงานบรรจุภัณฑ์ ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับก็ได้เปิดให้ลูกค้าได้เปิดให้แขกผู้สนใจเยี่ยมชมมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับก็ถือโอกาสวันนี้เชิญพี่ๆมีโอกาสเดี๋ยวทางทีมโอบุญคงได้มีโอกาสได้เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนไปดูว่าไอ้ packaging ที่เราพูดถึงมันเป็นมาก packaging นี่เป็นยังไง ไอ้ซองใส่ใบกัญชาที่กันคนเด็กล็อกเปิดเป็นยังไงมันง่ายๆแต่ว่ามันใส่ทำไมเวียดนามถึงส่งออกใบกัญชาได้เพราะมัน unlock อะไรเงี้ย ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ให้ได้ความรู้หลายๆที่แล้วก็ไปที่เดียวนี่ได้หมด ในเรื่องของ packaging ทั้งหมดเลยเนี่ยของทั้ง ที่เป็นไฟเบอร์แล้วก็เป็นโพลิเมอร์ด้วยและนอกจากนั้นที่ Inspire Solution Studio หรือเป็น Customer Solution Studio ที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็จะมีดีไซเนอร์อยู่ด้วยก็เห็นดีไซเนอร์ในการ optimization ในการสร้าง value ที่เราเรียกว่า win-win เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่พี่ๆสื่อมวลชน ก็สามารถที่จะไปได้หาความรู้เพิ่มเติมในขณะเดียวกันทางทีมงานก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับลูกค้า ทีนี้ในแง่ของการทำธุรกิจนะอย่างที่เกริ่นไว้ มิติลูกค้ามิติเราในแง่เติบโต สิ่งสำคัญก็คือชุมชนนะ SCGP เนี่ยให้ความสำคัญกับชุมชนกับ community เป็นอย่างยิ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับวันนี้ผมก็ได้เชิญผู้อำนวยการโรงงานที่บ้านโป่งมาเรียกว่าไปไหนก็เรียกว่ากินข้าวกับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ว่านายอำเภอได้ทุกบ้านนะบ้านโป่งที่โรงงานที่เราอยู่นะมีชุมชนหนึ่งก็คือบ้านลางพับ บ้านลางพับนี่ได้รางวัลชนะเลิศ ชุมชนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นไซส์ S M L อันนี้คือไซส์ L ยากมากนะแปลว่าทั้งหมู่บ้านไม่มี waste เลยสักชิ้นเดียวเอาไว้ขายเอามารีไซเคิลเก็บได้หมด จนปัจจุบันเนี่ยหลังจากปีแล้วที่ได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศไซส์ L ก็คือมีหมู่บ้านเดียวระดับประเทศไซส์ L ก็ปีที่ผ่านมาปีนี้นะครับมีการขยายผลเราเรียกว่าเป็นบ้านโป่งโมเดล แปลว่าทุกตำบลในอำเภอบ้านโป่งตอนนี้เท่าที่ผมจำได้41หมู่บ้านนะที่เข้ามาร่วมเป็นชุมชนขยายผล อันนี้คือสิ่งที่ชุมชนได้นะครับ ชุมชนมีความรักหน่วยราชการก็ทาง government office เนี่ยก็มาช่วย โดยที่ SCGP เนี่ย facilitate ส่งวิชากรไปช่วยเหลืออันนี้เป็นสิ่งที่เราอยู่ร่วมกัน กับชุมชนได้นะครับลูกค้าแล้วชุมชนแล้วสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งวันนี้ที่เอามาโชว์พี่ๆสื่อมวลชนก็คือในเรื่องของ innovation เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาก็ SCG Packaging เนี่ยก็ชนะเลิศรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติในเรื่องบริการ อันนั้นเป็นเขาเรียกว่า Detect Odor Monitoring ก็คือเครื่องวัดกลิ่น มีขึ้นคลาวด์เช็คได้ วัด PM 2.5 ได้ อันนี้แหละคือ innovation ที่เราใส่เข้าไปว่าวันนี้เราเห็นเทรนด์ในเรื่องความใส่ใจของสิ่งแวดล้อม ของชุมชนมากขึ้น PM 2.5 มีมากขึ้น ทั้งทีมนักวิจัยปกติที่ทำวิจัย Packaging อยู่แล้ววิจัยในการปลูกยูคาวิจัยในเรื่องของพลังงานหรือแม้แต่นาโนเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่ ก็ diversify ตัวเองเพื่อดูเทรนด์เห็นแล้วเราวัดมาได้มันมาทำแล้วเรียกว่าเป็น Big Data เพื่อจะ simulate ทั้งหลายแหล่ situation ทั้งหลายแหล่ที่มันเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้เป็นสิ่งที่ นักวิจัยเราทำแล้วก็ไปเห็นผลที่ว่าได้รางวัลนวัตกรรมระดับประเทศเข้ามาซึ่งวันนี้น้องๆเข้ามาโชว์ด้วยตรงทางซ้ายมือของพี่ๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นในเรื่องของทั้งธุรกิจนะทั้งลูกค้าทั้งชุมชนแล้วก็ในเรื่องของ innovation ที่เรามีพูดถึงกันนะครับนั่นก็จะเป็น เรื่องที่ผมและคุณกุลเชษฐ์ได้นำมาเล่าพี่ๆแล้วก็อัปเดตทั้ง Q3 ทั้งปีวันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือกำไร9เดือนที่ผ่านมาก็เติบโตมากกว่าปีที่แล้ว 22% ผมคิดว่าการที่มีเติบโตที่ solid กำไรที่เพิ่มขึ้น 22% ในรอบ9เดือน บวกกับ equity ที่เราได้ผมคิดว่า commitment ทางผู้บริหารที่จะเติบโตธุรกิจนี้รวมถึงดีลที่เรามีการพูดคุยอยู่ก็สามารถที่จะผลักดันให้เติบโตต่อไปได้นะครับ